สวัสดีค่ะ Ngamcheewa Channel มาแล้ววันนี้เราจะมาทำเมนูสุดท้ายที่ติดค้างกัน จากการแกะสูตรของร้านดังย่านพัฒน์พงศ์คือ นมหมีคาราเมล และแถมให้อีกสูตรหนึ่งนะคะ นมหมีเมลอน อันนี้ที่ร้านเขาไม่มีนะคะ แต่เราชิมแล้วมันไปด้วยกันได้ก็เลยเอามาทำ <laughs> พร้อมแล้วเพื่อนๆก็ไปรับชมส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ เริ่มจากนมสเตอริไลซ์ตาหมีห่อสีเหลืองแบบนี้จะมีความมันเยอะที่สุดค่ะ แต่ที่ร้านเขาจะมีให้ลูกค้าเลือกสองสีคือสีฟ้ากับสีเหลืองนะคะ ส่วนร้านเรามีให้เลือกสีเดียวเท่านั้นค่ะ ต่อมาก็จะเป็นนมข้นหวาน อันนี้ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ช่วงไหนอะไรลดราคาก็ซื้อยี่ห้อนั้นมาตุนไว้เยอะๆค่ะ ฟอลคอน สิบเจ็ดจุดสามสาม บาท ปริมาณ สามร้อยแปดสิบ กรัมไซรัปเราก็จะใช้ของ Long Beach นะคะ ทั้งสองตัวเลยก็คือคลาสสิกคาราเมลกับเมลอน เนื่องจากว่ากลิ่นและรสชาติมันจะนุ่มๆค่ะ จะได้แบบไม่แรงไปกบนมหมีมากนะคะ ส่วนผสมแค่นี้เองง่ายมากไปดูขั้นตอนทำกันเลยค่ะ แกะฉลากนมสเตอริไลซ์ตาหมีออกมาเลย แกะออกมาก็จะได้น้องหมีกระป๋องขาวๆแบบนี้ จากนั้นขั้นตอนการเปิดกระป๋องสอง step เหมือนเดิมคือ ออกแรงกดให้มันมีรูก่อนนิดนึงนะคะ พอหลังจากมีรูแล้วทีนี้เราก็เริ่มผ่อนแรงค่ะ นมหมีมันก็จะได้ไม่กระเด็นออกมา อีกกระป๋องก็เหมือนกันค่ะ แล้วเราก็เทนมตราหมีใส่แก้วได้เลย ฝั่งซ้ายเป็นแก้ว สิบแปด ออนซ์ ฝั่งขวาเป็น ยี่สิบสอง ออนซ์ เทออกมาให้เกลี้ยงๆนะคะ เขย่าให้หมดจนหยดสุดท้าย ต่อกันกับนมข้นหวานค่ะ จะช่วยเพิ่มความหวานกลมกล่อมให้กับนมตราหมี โดยแก้ว สิบแปด ออนซ์ เราจะใช้ปริมาณนมข้นหวานอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร เกลี่ยนมข้นหวานออกมาให้หมดถ้วยค่ะ มันจะให้ความรู้สึกหวานเบาๆนะคะ ไม่หวานมากค่ะคนนมข้นหวานกับนมตราหมีให้ละลายเข้ากันดีก่อน คนไม่ยากอยู่แล้วค่ะ เพราะว่านมข้นหวานมันเหลว และสูตรนี้เราก็ไม่ได้เอานมหมีไปแช่เย็น ดังนั้นมันจึงละลายเข้ากันง่ายค่ะ สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ เทนมข้นหวาน สามสิบ มิลลิลิตร กวาดนมข้นหวานออกมาให้หมดเกลี้ยงถ้วยเหมือนกันค่ะ จากนั้นก็คนนมตราหมีและนมข้นหวานให้ละลายเข้ากันดีเหมือนเดิม ทีนี้ถึงขั้นตอนการเตรียมไซรัป แก้ว สิบแปด ออนซ์ เราจะใส่เมลอนที่ สิบ มิลลิลิตร ตักน้ำแข็งให้พอดีเสมอขอบแก้วไม่ต้องล้นนะคะ อันนี้เราทำตามเขาเป๊ะเลยนะ จากนั้นก็เทเมลอนค่ะ ราดลงไปท็อปปิ้งด้านบนเป็นขั้นตอนสุดท้าย เราก็ปล่อยให้เมลอนค่อยๆไหลลงไปเองค่ะ สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ เทไซรัปคาราเมลเตรียมเอาไว้ก่อนค่ะ สิบห้า มิลลิลิตร ตักน้ำแข็งให้พอดีเสมอขอบแก้วเช่นกันค่ะ ไม่ต้องตักพูน แล้วเราก็โรยคาราเมลราดลงไปด้านบนเหมือนเดิมเลย อันนี้ทำตามเขาเป๊ะๆเลยนะคะถามว่าผสมคาราเมลลงไปทีแรกเลยได้ไหม ทำแบบนี้ค่ะ มันจะดูน่ารับประทานมากกว่า แล้วก็จะมีรสสัมผัสที่หลากหลายมากกว่าค่ะ จากนั้นเราก็ปิดฝาให้เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมขายให้ลูกค้าได้แล้ว เขาขายแก้วละ สามสิบห้า บาทนะคะทีนี้มาชิมกัน อันนี้รสชาติมันไหลไปรวมกันหมดแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเราชงไปแล้วเราก็ถ่ายคลิปไปนะคะ แต่ตอนที่ test เนี่ยเราไม่ได้ตั้งกล้อง การเทแยกชั้นเนี่ยจะช่วยให้รสชาติมีลูกเล่นมากขึ้น ในขณะตอนที่ไซรัปด้านบนยังไหลลงไปไม่หมดใช่ไหมคะ พอเราจิ้มหลอดลงไปข้างล่างเราก็จะได้รสนมหมีที่มันชัดค่ะ เอกลักษณ์ของนมหมีเนี่ยชัด แล้วก็เป็นความหวานแบบละมุน จากนั้นก็ตามด้วยกลิ่นไซรัปแล้วก็รสไซรัปจางๆนะคะ แต่พอเราคนให้มันเข้ากันแล้วทีเนี้ยความเข้มแล้วก็กลิ่นของไซรัปมันจะชัดขึ้นนะคะ กลิ่นของนมหมีก็จะน้อยลง ก็จะได้รสชาติที่มันมีความหวานมากขึ้นอีกนิดนึงจากไซรัปแต่ความหวานของเมนูนี้อยู่ในระดับที่หวานเบาๆนะคะ หวานจางๆไม่ได้หวานแหลมนะ ถ้าใครที่ชอบหวานมันเนี่ยอาจจะต้องใส่ไซรัปมากกว่านี้นะคะ แต่จากที่ดูแล้วจุดประสงค์ของที่ร้านเขาเนี่ยน่าจะต้องการเน้นเอกลักษณ์ของนมหมีให้ชัด แล้วก็ให้ส่วนผสมวัตถุดิบอย่างอื่นเป็นตัวเสริมแทนนะคะ เขาก็เลยทำรสชาติออกมาหวานแค่ประมาณนี้พอ ซึ่งถือว่าอร่อยนะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่ามันใช้กับไซรัปตัวอื่นด้วยได้ไหม ถ้าไซรัปที่มีรสหวานได้นะคะ แต่ถ้าเกิดไซรัปที่มีรสชาติออกเปรี้ยวนิดนึง อย่างเช่น Blue Paradise เนี่ย นี่ลอง test แล้วมันดูแปลกๆมากเลยค่ะ ดูแบบว่ามันไม่ค่อยเข้ากันนะแต่ถ้าเกิดไซรัปที่มีรสชาติหวานหอมแบบออกแนวฟุ้งๆไม่ติดเปรี้ยวอย่างเงี้ยได้ค่ะจบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ Collection นมหมีในวันนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจชามาลีแล้วก็ YouTube Ngamcheewa Channel ด้วยค่ะ หรือกดกระดิ่งเอาไว้เลยก็ได้ค่ะ เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่ลี่อัปโหลดคลิปใหม่ก็จะได้ดูคนแรกก่อนใครเลย ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ